สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า OKER BT ศูนย์ สาม สาม โดยของที่อยู่ข้างในกล่องนะครับก็จะมีตัวคีย์บอร์ด สาย Micro ยู เอส บี แล้วก็คู่มือ โดยข้อมูลของเจ้า OKER BT ศูนย์ สาม สาม แล้วนะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบพกพาพับเก็บได้ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ด้วยขนาดที่กระทัดรัด โดยตัวคีย์บอร์ดจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองคูณเก้าสิบเจ็ดคูณสิบสี่ มิลลิเมตร ในรูปแบบพับเก็บ และ สามร้อยสี่คูณเก้าสิบเจ็ดคูณแปด มิลลิเมตร ในรูปแบบเปิดฝาใช้งาน และตัวคีย์บอร์ดจะมี Touch Pad มาให้ในตัวขนาด ห้าสิบสี่คูณสี่สิบสี่ มิลลิเมตร โดยตัวคีย์บอร์ดจะมีน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป แล้วก็ พี ซี โดยตัวคีย์บอร์ดสามารถชาร์จได้ด้วยสาย Micro ยู เอส บี ที่ให้มาในกล่อง สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยสัญญาณบลูทูธที่มีระยะไกลถึง สิบ เมตร ตัวของคีย์บอร์ดจะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ กระแสไฟฟ้าที่ทำงานของ Touch Pad จะอยู่ที่ แปดจุดหกสาม เอ็ม เอ กระแสไฟฟ้าที่ทำงานของคีย์จะอยู่ที่ สาม เอ็ม เอ ตัว OKER BT ศูนย์ สาม สาม จะเข้าโหมด Sleep เมื่อไม่ได้ใช้งาน สิบ นาที และสามารถปลุกกลับมาใช้งานได้โดยการกดปุ่มใดก็ได้บนคีย์บอร์ด ตัวคีย์บอร์ด Layout จะมีด้วยกันทั้งหมด หกสิบสี่ คีย์ ที่ด้านหลังของคีย์บอร์ดจะมียางกันลื่นติดมาให้ และจะมียางกันกระแทกอยู่ที่ด้านหน้า ป้องกันเวลาที่พับเก็บแล้วจะเกิดความเสียหาย และตอนพับเก็บก็จะมีแม่เหล็กที่จะดูดฝาพับไว้ไม่ให้เวลาคว่ำตัวคีย์บอร์ดแล้วฝาพับจะเปิดออก ที่ด้านบนของตัวคีย์บอร์ดจะมีในส่วนของรูชาร์จ สวิตช์เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดตัวคีย์บอร์ด เราไปลองฟังเสียงการกดของเจ้า OKER BT ศูนย์ สาม สาม กันครับ ส่วนตัวและสำหรับผมเสียงการกดค่อนข้างเบามาก แม้แต่ผมพยายามออกแรงกดแล้วก็ยังรู้สึกว่าเสียงเบามากๆ ซึ่งค่อนข้างดีและเหมาะกับการพกพาไปในสถานที่ต่างๆมาก ทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเวลาใช้งานอยู่แล้วเสียงกดจะไปรบกวนคนรอบข้างหรือเปล่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า OKER BT ศูนย์ สาม สาม ถูกใจกันหรือเปล่า สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ในราคา เจ็ดร้อยสิบห้า บาท แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสินค้าไอทีใหม่ๆในอนาคต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ